สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เรามาพบกันในช่อง YouTube โฮโรตั้มแมนเวอร์ วันนี้ เราจะมาพยากรณ์ด้วยศาสตร์ ไพ่ ยิปซีของอาจารย์ขุนทอง นะครับ ชุดไรเดอร์เวท นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ด้วย อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพ วันนี้ประจำเดือนพฤศจิกายน นะผู้ที่เกิดวันอังคาร นะครับ 2563 นะครับ ดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค และ วิธีการเสริมดวงนะ เรามาเริ่มกันนะครับ แต่บอกก่อนนิดนึงนะครับ การดูดวงตรงนี้ไม่ใช่ทุกๆอย่าง อาจจะ ไม่ถูกหรือ อาจจะไม่ได้ตรงนะครับ ถือว่าเป็นการฟังแบบเพลิดเพลิน นะ แต่ถ้าตรง สนใจดูดวงกับอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ได้ 089-963-8635 มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ ตัวตนเจ้าของดวงชะตาเป็น The World นะครับThe World คือ เจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะครับ เป็นวันอังคารถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ หรือมีกิจการด้านต่างประเทศถือว่าดีนะ ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า The World ตรงนี้อาจจะ บ่งบอกถึงเกณฑ์การไปเรียนต่อ ไปทำงานด้านต่างประเทศ อะไรประมาณนี้ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานด้านต่างประเทศ รวมทั้งในเรื่องของ เขาเรียกว่าการเป็นแม่คน นะครับ ก็คือการให้กำเนิด ถือว่าไพ่ใบนี้ถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของการให้กำเนิดถือว่าดี นะครับ จะเป็นลักษณะของเพศชายซะมากกว่านะครับ ถ้าลูกจะเกิดมา ก็ถือว่าไพ่ใบนี้นะครับ The World นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งเรื่องของการงานการเงิน นะครับ ถ้าคนไปสมัครงานอยู่นะครับ ก็แน่นอนพฤศจิกาธันวามีเกณฑ์การได้ แล้วได้งาน 4 ที่เป็นต้นไป นะครับ ถือว่าโอเคครับ ประมาณนี้ เจ้าของดวงชะตานะครับ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางอยู่เรื่อยๆเดินทางอยู่บ่อยๆ นะครับ เหมือนทำนองว่าเดินทางไม่ค่อยหยุดเลย นะครับวันทั้ง7อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันได้ Knight of Swords นะครับหรืออัศวินถือดาบนะครับก็ รายได้หรือการเงินการทองมาจากในเรื่องของการเดินทางการติดต่อการสื่อสาร เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโชคจากการเดินทางด้วย นะครับก็ให้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับถ้าไปไหน มาไหนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคจากการเดินทาง ไพ่10ถ้วยนะครับบ่งบอกถึงครอบครัวมีความสุข เพื่อนฝูงสังคมการเป็นอยู่อะไรต่างๆนี้ก็ถือว่า มีความสุขดี นะ เป็นคนที่รักครอบครัว นะครับรักครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้นะครับเป็นคนที่รักครอบครัวหรือทำอะไรเพื่อครอบครัว หาเงินหาทอง นะครับหรือรายได้ทั้งหมดเนี่ย เพื่อครอบครัวที่แบบว่าให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับถือว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวถ้ามีลูก รักลูกมากเลยนะครับประมาณนี้ เขาก็บอกว่าสองดาบนะครับให้ระวังแม่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมีปัญหา เช่นระบบสายตา ระบบ เกี่ยวข้องกับเรื่อง แขนนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ บ่าไหล่อะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ระวังแม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับบ้านนี้ก็เจ้าที่แรงนะครับ ติดต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่มีชีวิตอะไรเงี้ยนะครับถือว่าเจ้าที่ ปกปักรักษาเห็นไหมครับเพราะว่ามันบอกว่ามันใช้ผ้าคาดอยู่ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับเกี่ยวข้องกับนี้ก็ให้ระวังนิดนึงในเรื่องของแม่นะครับอาจจะมีเกณฑ์ปัญหาเรื่องสายตา เกิดขึ้น เห็นไหมครับไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงชาริออตนะครับแล้วก็อัศวินถือดาบเห็นไหม มันก็ยังบ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้น นะถ้าถามว่า เรื่องลูกดีไหมผมก็บอกว่าโอเคเลย ลูกถือว่าประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของลูก ไปสอบต่างถิ่นต่างที่ นะครับประมาณนี้เกิดขึ้น นะหรือ ลูก นะครับสอบติดราชการอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ถ้าถามผมก็บอกว่า ลูกเจ้าของดวงชะตาเนี่ยจะเป็น คนที่ดื้อหัวใสหน่อยนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่า ยังบอกกล่าวยังพึ่งพาอาศัยด้วยกันได้นะครับเพราะภาพตรงนี้นะครับมันเป็นชาริออต นะ เป็นตัวของตัวเองมั่นใจในตัวเองสูงนิดนึง นะแล้วก็ ลูกจะเป็นลักษณะของพวกที่ย้ำคิดย้ำทำ เกิดขึ้น เจ้าของดวงชะตาให้ระวังนะครับการมีปัญหาเรื่องไมเกรน การมีปัญหาเรื่องการปวดหัว นะแล้วก็เป็นโรคคิดมากซึมเศร้านะครับหรือถ้าบอกถึงในเรื่องของโปรเจกต์อะไรใหม่ๆตรงนี้ บอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่จะทำโปรเจกต์ใหม่เนี่ยมันไม่สำเร็จอะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หรือถ้าทำออกมาแล้วก็ยังไม่ดี ให้ไปกลับไปทำของเก่าดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ8ไม้เท้าที่มันตั้งเรียงตรงกันอย่างดี แล้วก็ใบที่9นะครับ หัวแตกก็คือแสดงว่างานที่หวังไว้อันที่9เนี่ยโปรเจกต์ใหม่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของคู่ครอง นะครับ คู่ครองถือว่าดีนะครับได้10เหรียญ มีคู่ครองเสริมเรื่องการเงินการทอง นะครับเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องการเงินเรื่องยศตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าคู่ครองเจ้าของดวงชะตาดีนะครับยิ่งมีคู่ แก่กว่า10 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับจะเสริม ทั้งเรื่องการเงินการงาน อะไรเงี้ยแล้วก็หลักฐานที่มั่นคงเกิดขึ้น นะ ถ้าถามผมก็บอกว่า บ้านเจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะครับเลี้ยงหมาไว้ ถือว่าดีหมาให้คุณ หมา เขาเรียกว่าอะไรนะหมาทำประโยชน์หมาเฝ้าบ้านไว้ให้ได้เกิดขึ้น นะก็ถือว่าเจ้าของดวงชะตา นะครับมีความรักที่ดี นะครับThe Lover นะครับ เขาก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์นะครับ กับเพื่อนกับฝูงนะครับเขาก็บ่งบอกถึงเกณฑ์นะครับความสัมพันธ์กับเพื่อนดี นะความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องดี นะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวดี เกิดขึ้น นะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ สุขภาพเรื่องของที่เป็นคู่คู่ เช่นแขนเช่นขา นะครับเต้านมรังไข่อะไรประมาณนี้นะครับของที่เป็นคู่คู่นะครับจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น แต่ถือว่าดีนะถ้าเจ้าของดวงชะตาทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยงาม นะครับของสวยงามของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีเห็นปะเพราะว่าในภาพตรงนี้ไม่มีเสื้อผ้า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรืออะไรประมาณนี้ของสวยงาม ถือว่าดีเกิดขึ้น เห็นไหมครับสี่ถ้วย นะครับ ก็ อย่าลังเลใจในเรื่องของการเลือก หมายถึงว่ามีคนมาเสนอ ให้เจ้าของดวงชะตา ทำแต่เจ้าของดวงชะตาเนี่ยไม่มีความ รู้หรืออะไรประมาณนี้ให้ลองทำดูก่อน นะครับแล้วมันจะประสบความสำเร็จเพราะไพ่ใบนี้นะครับมือสวรรค์ให้มา แต่เจ้าของดวงชะตายังเลือก นะครับยังคิดอยู่ว่าจะเอา3ถ้วย3ถ้วยดีเห็นไหมครับแต่ นะครับไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของ มหาโจรนะครับให้คอยฉกฉวยโอกาส ถ้ามีคนมาเสนอหรืออะไรประมาณนี้ให้รับไว้ แล้วมันจะดีนะครับเพราะว่าดูแล้ว เขาเรียกว่า มหาโจรแล้วมันจะดีเกิดขึ้น ตกกระไดพลอยโจรอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จ บทสรุป สุดท้ายนะครับ ได้เป็น3เหรียญ นะครับบทสรุปเนี่ย ถ้าถามเรื่องการงาน ก็ได้งานนะครับมากกว่า2หรือ3อย่าง ถ้าในเรื่องของการเงินก็ได้เงินแน่นอนหรือเจ้าของดวงชะตามีเกณฑ์ในเรื่องของการมีโชค มีลาภนะครับโชคลาภนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องยานพาหนะการเดินทางไกลและเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องเลขบ้านเลขที่อะไรประมาณนี้ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เลขบ้านเลขที่ นะครับก็เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของจ็อบ ในเรื่องของการงาน นะครับยิ่งถ้า บุคคลนี้เป็นช่าง ช่างรับเหมา ช่างต่อเติมช่างอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จเลยมีคนมาติดต่อ ถึง3งานเลย นะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ ดี สังเกตได้นะครับคนวันอังคารถือว่าดวงดี นะครับชะตาดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ด้วยนะครับถ้าสนใจดูดวงส่วนตัว 089-963-8635 มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทนะครับ ถ้าไม่สนใจหรือการดูผ่านๆ นะครับ ก็โอเคดูเป็นเรื่องสนุกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้ภาพเพื่อเป็นค่าครูนะครับ อาจารย์ตั้มก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ